โอ้โหไม่หรอกเห็นมันผมมือดีจับเจอตัวหนึ่งแล้วมั้งนี่ไก่ไข่ นี่นี่มาสอยไก่ไข่ครับนะครับสิบตัวลูกไก่ไข่นะครับเพราะว่าเราจะเริ่มเอาไปเลี้ยงเองลองดูก่อนสิบตัวเนาะจะทำให้เป็นไก่ไข่ออร์แกนิกอารมณ์ดีนะครับผมคือ จะเริ่มให้กินแต่หญ้าไม่ให้กินหัวอาหารอะไรประมาณนี้นะนี่ไก่ไข่ อันนี้เรามาหวดไก่ไข่แล้วครับลูกไก่ไข่เต็มเลยตัวละสี่สิบห้าบาท
สิบ พี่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 อย่าเพิ่งโปรโมทยังไม่มาสามหก เฮ้ย สาม
เนี่ยแค่นี้เนี่ย
ห้า แปดสิบสิบตัว
โอ้โหไม่หรอกเห็นมันไม่ได้ตัดปากอยากได้แบบไม่ได้ตัดปากอยู่แล้วไง
ตัดนะพี่
ตัดเหรอ ตัดปากบนหรือปากล่างเมื่อกี้ดูยังมีจะงอยอยู่เลย
เนี่ย
เอาละแสดงว่าเมื่อกี้กูมือดีจับเจอตัวหนึ่งไม่ได้ตัดปาก
เหรอ
โหไอตัวนั้นไปไหนแล้ววะ
จริงอะ
จริงๆมีตัวหนึ่งมันยังมีจะงอยเต็มอยู่เลยตัดเลย
เอาจะกลับไปหมดแล้ว
เราจะไปหาเจอว่า
จะไปรู้ไหมเล่า
เกอเห็นอยู่ว่าเฮ้ยไม่ไม่มีตัดปากเลยแบบเออเขาไม่ได้ตัดปากนี่หว่า
เอา ไปใส่มาให้หมดเลยแล้วก็ออก
แล้วจะเลือกยังไงน่ะโอ้โห
แล้วเหลือไว้สิบตัวดิ ไฟกระทะ จะได้ไหม
อ๋อกลางคืนก็ใส่ไฟกกเปิดไฟเงี้ยนะมันอยู่ได้
อืมอืมอืม
อืม
อืม เราจะรู้ไหมเนี่ยตัวไหนอะ
ผมมือดีจับเจอตัวหนึ่งละมั้ง
อืมเอา ตัวไหนไม่เจอก็เอาออกเอา
เลือกอีก นี่ตอนนี้นะครับเราได้สมาชิกใหม่ไปแล้วเห็นไหม น้องแทนคุณกำลังเลี้ยงอยู่ไหนจับขึ้นมาดิ ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ตัดปากนะครับสรุปคือเขาตัดปากเพราะว่าเป็นของ ซี พี
อ้าวเหรอ
ก็เลยเอามาสิบตัวก่อนนี
โอ้ยน่ารักอ่ะ
่
ตัวเบอเริ่มเลย
เอออ้วนตึ๊บเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูกันต่อที่ฟาร์มนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อน
สั่นเนี่ย
อ่านี่นะคะ ตอนนี้น้องเดลตื่นแล้วนะคะ เมื่อกี้หลับอยู่ นี่พี่แทนเอาลูกไก่ให้เดลดู เห็นลูกไก่เป็นครั้งแรกนะคะทุกคน
อะไรเห็นตั้งหลายครั้งแล้ว <laughs> เพิ่งเห็นลูกไก่ไข่
ฮะ เห็นฮะร้อยครั้งแล้ว ลูกไก่ไข่เห็นลูกไก่ไข่เป็นครั้งแรก เอ้ยทำไงอะ
จิ้ม
จิ้ม
ไม่ใช่ขี้ลูก ลูกไก่
โอ
ไม่ใช่ขี้
้ ย เดี๋ยวจิ้ม
จิ้มเป็นขี้เลย
เดี๋ยว นี่ดูลูกไก่ พี่แทนเอามาให้เดลดูก่อน นี่มีตัวเดียวนะลูก
มีเป็นลัง
มีเป็นลังเลย เดี๋ยวจิ้มอีกแล้ว โอ
เอ้ อ
นี่ตัวที่สอง โอ้โห เดี๋ยวเอามายกลังมาเลย ได้ไหม
จะได้ไหมเนี่ย
ให้น้องดูเป็นลัง น้องเดวงงนะคะ
นี่
นี่เดวต้องยืนดูอ่ะลูก นี่ ว้าว เดี๋ยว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 
เป็นพัสดุ
ว้าวอุ้ยเต็มเลย
ขี่ด้วย
<laughs> น้องขี้เหรอ
อืม
ตัวใหญ่อ่ะ นี่ตัวละเท่าไหร่สี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ได้ลงไปซื้อ
ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปถามคุณพ่อที่บ้านนะคะ
นี่ซื้อของเข้าฟาร์มนะครับผมคือข้าวโพดเอ้ยข้าวเปลือกเนาะ แล้วก็อันนี้ เอ็ม นะครับผมเดี๋ยวจะไปหมักหญ้านะครับ ไว้ให้วัวนะครับผมนี่ข้าวโพดบดละเอียดนะครับเอาไว้ให้ลูกไก่แล้วก็ไก่ไข่เนาะแล้วนี้ซื้อสุ่มมา สุ่มอากาศแดดไก่นะครับผมเจ้าดำพยักนะครับผมเพราะว่าเจ้าดำพยักค่อนข้างเปรียวนะเปิดหัวสุ่มไอ้เปิดสุ่มจับเขาค่อนข้างจะหนีครับก็เลยต้องตัดสินใจซื้อตัวนี้ ที่มีที่มีที่ปิดเปิดอยู่ข้างบนนะครับผมอ่า นี่ก็เป็นอะไหล่รถไถนะครับ ที่เราใช้งานอยู่นะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมแล้วก็นี่กอง กองน้ำมัน อ่ากองน้ำมันนะครับ กองน้ำมันดีเซลอ่าแล้วก็กองน้ำมันไฮดรอลิกเนาะ โอเคนี่คืออุปกรณ์ที่เราซื้อเข้าฟาร์มนะครับนี่ทำฟาร์มก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลซ่อมบำรุงนะครับผมก็เป็นอุปกรณ์ที่ต้องซื้อเข้านะครับผมแล้วก็ถ่าย นะครับดูแลรถไถนี่อันนี้คือ
นี่ ขนมครกอะ
อุปกรณ์ที่ต้องดูแลคน
บำรุง
<laughs> ขนมครกและนมเอ้ยนะรถไถก็ใช้น้ำมันเครื่องคนก็ใช้ของกินโอเคยังไม่ถึงฟาร์มเลยครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อ
เห็นอะไรไหม
ทำไมตัวนี้เป็นไง ทำไมขาเจ้าจะเบ้เหรอ ขาเจ้าจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ เจ้ามาจากโรงงานพีซีเชียวนะ
อันนี้ซูมให้ดูเขาลื้ออะไรเอามาหมดเลย เด็กสนุกกันใหญ่เล่นลูกเจี๊ยบ เย้ เดี๋ยวเริ่มจับแล้ว
วาย
อีถึงบ้านแล้วเหรอครับ ทำไมไปไหนอะ
เดี๋ยวพี่แทนมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมาอะไรมาพี่แทนอะไรมาเดี๋ยวอะไรมาเอ๊ะ
เออ
มามาสิ เออ
เอ้ย
ถ้าระวังล่วงไปทับมันนะ
ไก่
จ้า
จิ้ม
ทำได้ยิ้มแก้วอ่ะ เดี๋ยวดิอะไรดิดิ
ไก่ จิ้ม
จิ้ม
แต่ลูกยิ้มไม่มีลูกตาเลย แต่ลูกยิ้มไม่มีลูกตาเลย
ชอบเหรอลูก
ยิ้มไม่มีลูกตาเลยแล้ว
จิ้ม
เออ
เออมันอยู่ไหนกัน
กี่ตัวนับสิเดี๋ยวนับสิลูก
เอ้ย
อึบ อึบเปิดนี้ดีกว่า อึบ เอ๊ะน้ำลายยืดแล้ว เดี๋ยวอยากกินมันน่ะ
ดูนั่งดิ ตาหายไปไหนเนี่ย โอ้ย
ที่ให้
เอาไว้แถวนี้ได้ไหม
กลางคืนต้องจับเข้ากล่อง
เฮ้ยเดี๋ยวไปกดมันอย่างนั้นได้ไงเรามันก็ดีบหัวมันตายไปดิพ่อตัวนี้มันเป็นไรมันหลับ
อบ
เหมือนตาบอดเลย
ย้ายมาอยู่กับเรานะครับเราก็ ให้กินน้ำผสมยานะครับแล้วก็ วิตามินเลยนะครับยาปฏิชีวนะแล้วก็วิตามินนะครับกันป่วยเลยนะครับผม เสร็จแล้วนี่ไงเราก็เริ่มเปลี่ยนอาหารเลยนะครับผมเป็นหัวอาหารไก่เล็กนะครับผสมกับ ข้าวโพดบดเนาะฝึกให้เขากินข้าวโพดบดนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆลดปริมาณของ เอาหัวอาหารนะครับให้เหลือแต่ข้าวโพดบดแล้วก็ จะค่อยๆเสริมเป็นข้าวเปลือกเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะครับผม คราวนี้ก็จะให้เป็นแล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากข้าวโพดบดเป็นข้าวโพดเม็ดนะครับก็จะให้กินข้าวโพดเม็ดกับ ข้าวเปลือกนะครับค่อยๆฝึกไปนะฮะแล้วก็จะเริ่มค่อยๆ ทยอยเป็นพวกหญ้าหวานหญ้าเนเปียบดสับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ค่อย ค่อยๆปรับเข้าไปนะครับผมตอนนี้เพิ่งมาอยู่กันได้ สองชั่วโมงนะครับผมอ่า คอยติดตามดูครับว่า จะไปรอดไหมนะครับเลยต้องเอามาลองเนี่ยเอามาลองก่อนสิบตัวนะครับผมถ้าโอเคก็ นะต้องเอาต้องดูก่อนว่าสิบตัวนี้ถ้าโอเครอดหมดแล้วก็ โตขึ้นมาแล้วไข่ปกติ ก็จะ ลงเพิ่มนะครับคอยลุ้นเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมว่าจะรอดไหม <laughs> นะครับผม เด็ดยาให้ไก่กินดิเออเด็กเลี้ยงไก่เด็กเลี้ยงไก่ดีมากดีมากโอ้โหสองคนพี่น้องขยันจริงเลย มุมน่ารักน่ารักนะนี่เอาไว้เลี้ยงลูกไก่ตอนเย็นๆนะครับโอ้โห เป็นมุมที่แบบ เอาไว้ผ่อนคลายยามเย็นเห็นไหมว่า นั่งจิบน้ำแก้เมื่อยเบาๆนะนะ อ่าเด็กหน่อยจะเปลี่ยนจากสุ่มเป็น เป็นรั้วน้อยๆนะครับให้ไก่วิ่งเล่นนะแล้วก็มีที่นอนอย่างนี้นะฮะ พอมองออกมาจากข้างนอกก็จะเป็นแบบว่าวิวเขา